สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูตามเดือน CanDo นะคะ คลิปนี้พี่แมวจะมาทำสบู่มะละกอค่ะ เพราะว่าพี่แมวคิดว่ามะละกอ เพื่อนๆทุกคนจะสามารถหาได้ง่ายๆรอบตัวนะคะ แล้วก็ คิดว่ามะละกอเนี่ยมีสารสำคัญที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิว ช่วยผลัดเซลล์ผิวของเรานะคะ ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำมะละกอที่พี่แมวเลือกมาใช้ในคลิปนี้พี่แมวก็จะเลือกขนาดประมาณสุกประมาณหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสีสันก็ประมาณนี้ส่วนประกอบของสบู่ที่พี่แมวจะทำในคลิปนี้นะคะก็จะใช้เบสใส500 กรัม มีน้ำผึ้งนะคะแล้วก็มีเกลือพี่แมวจะใส่เพื่อช่วยให้สบู่ของเรามีก้อนที่แข็งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราปั่นมะละกอแล้วนะคะ ก็ควรจะกรองเพื่อให้เนื้อของมะละกอ ละเอียดก่อนที่เราจะเอาไปใส่ในสบู่นะคะ มะละกอที่เราปั่นนะคะปั่นแล้วก็กรองเนี่ยพี่แมวอยากจะ ให้ได้ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะในการที่จะเอาไปใช้ใส่สบู่ประมาณ เบส500 กรัมอะค่ะ มะละกอที่ปั่นออกมานะคะก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ พี่แมวไปละลายเบสเตรียมทำสบู่กันค่ะ พี่แมวละลายเบสมานะคะ ตอนนี้เบสกำลังร้อนอยู่ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะคะว่าอุณหภูมิที่หลอมเบสละลายหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณกี่องศา นี่ค่ะ 80 องศานะคะ พี่แมวก็จะคนให้ความร้อนลดลงระดับหนึ่งนะคะ หลังจากที่ละลายเบสเรียบร้อยแล้ว พี่แมวจะใส่มะละกอลงไปในเบสที่มีอุณหภูมิความร้อนขนาดประมาณ 70 องศานะคะ ทำไมถึงใส่ลงไปที่ขนาดความร้อน 70 องศา เพราะว่าความร้อน 70 องศาเนี่ยจะเป็นความร้อนที่ฆ่าเชื้อนะคะ แต่ว่าสารสำคัญเนี่ยจะยังคงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นพี่แมวก็เลยจะใส่ลงไปในอุณหภูมิตอนนี้เลยเพื่อเป็นการลดเชื้อระดับหนึ่งนะคะ 74 ค่ะ พี่แมวก็จะเริ่มใส่มะละกอลงไปแล้วนะคะ มะละกอที่เราปั่นมาพี่แมวจะใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เพื่อจะดูสีอันนี้เป็นช้อนโต๊ะที่2 เบสแต่ละเจ้าก็จะคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะคะ บางเจ้าก็อาจจะใส่ของเติมแต่งหรือสารสำคัญต่างๆ สารสกัดหรือว่าของสดหรือว่าปริมาณของน้ำหรืออะไรต่างๆที่เราจะใส่ลงไปในสบู่เนี่ยอาจจะรับได้ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อเบสมาใช้นะจากที่ที่ต่างกันก็คงต้องใช้วิธีทดลองทำดูนะคะ คือถ้าเราใส่ของต่างๆมากลงไปไม่ให้มากลงไป ลงไปมาก มันก็จะทำให้สบู่นิ่มค่ะ ไม่เซ็ตตัว หรือเซ็ตตัวแต่เซ็ตตัวช้านะคะ พี่แมวจะใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะสำหรับเบส 500 กรัมค่ะ เพราะว่าเบสที่พี่แมวเอามาใช้นี้สามารถที่จะรับปริมาณของที่เราใส่ได้พอสมควรนะคะ ช้อนที่3นี่ก็รู้สึกว่าสีสันจะถูกใจพี่แมวแล้วล่ะค่ะ พี่แมวจะใส่น้ำผึ้งต่ออีก1ช้อนชานะคะ น้ำผึ้งก็จะเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็จะใส่เกลือ ประมาณนิดนึงค่ะ พี่แมวจะใส่ประมาณ เศษ1/4ช้อนชานะคะ เพื่อช่วยให้สบู่ของเรา มีความแข็งขึ้นนะคะ อุณหภูมิลดลงแล้วที่ 60 องศา พี่แมวก็จะใส่น้ำหอมนะคะ น้ำหอมเนี่ยประมาณที่พี่แมวใส่บ่อยๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 10 ml นะคะ ต่อสบู่ต่อเบสสบู่ 500 กรัมค่ะ วันนี้พี่แมวใช้ น้ำหอมกลิ่นหอมหมื่นลี้นะคะ คือชอบ ส่วนตัวเป็นพิเศษ อุณหภูมิได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเทลงพิมพ์กันเลยนะคะ คลิปนี้พี่แมวจะใช้พิมพ์เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ พิมพ์อันนี้จะมีขนาดประมาณ 120 กรัมค่ะ แต่ว่าพี่แมวจะเทไม่เต็มพิมพ์นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้สบู่ก้อนใหญ่มาก ก็จะเทประมาณสักราวๆ100 กรัมค่ะ ก่อนเทสบู่ก็ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ สเปรย์ลงไปก่อนนะคะ เพื่อให้ สบู่ที่เราเทลงไปมีความไหลลื่นดีนะคะ สเปรย์ที่เราสเปรย์ลงไปไม่ต้องกลัวค่ะว่า จะ ทำให้ผิวแห้ง เพราะเนื่องจากว่าพอเราสเปรย์ลงไปแล้วแอลกอฮอล์ก็จะระเหยออกไปนะคะ พี่แมวเทสบู่เสร็จแล้วก็จะมารอเซตตัวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะ ดูสีสันกันค่ะ ถึงเวลาแกะสบู่กันแล้วค่ะ สีสันออกมาดูสวยน่าใช้ทีเดียว พิมพ์รูปดอกกุหลาบนะคะ มีเพื่อนๆหลายๆคนถามพี่แมวว่า พี่แมวคะเบส500 กรัม ทำสบู่แล้วจะได้สบู่ประมาณกี่ก้อน มันก็ขึ้นอยู่กับขนาดน้ำหนักของสบู่นะคะว่า เรา ทำสบู่ขนาดเท่าไหร่ เช่นในคลิปนี้พี่แมวทำสบู่ขนาด100 กรัม เราก็จะได้สบู่ประมาณ 5-6 ก้อน เพราะว่า ใน500 กรัมในเบส500 กรัมนั้นเราใส่ของเติมแต่งลงไปนะคะ น้ำหนักของมันก็จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นสบู่เราก็จะได้ประมาณ 5-6 ก้อน แต่ถ้าเป็นพิมพ์ วงรีแบบที่หลายๆคลิปที่พี่แมวทำให้ดู มันจะมีขนาดประมาณ 50 กรัม ทำสบู่500เบส500 กรัม เราก็จะทำสบู่ได้ประมาณ 10 ก้อน สบู่มะละกอน้ำผึ้ง สูตรที่พี่แมวทำให้ดูในวันนี้ในคลิปนี้นะคะ พี่แมวว่าสีสันออกมาดูน่าใช้แล้วก็ใช้ พิมพ์ดอกกุหลาบก็เพิ่มความ สวยงาม รวมทั้งเบสที่พี่แมวใช้ก็มีคุณภาพที่ดี เพราะว่าสามารถใส่ ของเติมแต่งลงไปได้มากพอสมควร รวมทั้งสีสันออกมาใสแล้วก็สวยงาม เพราะฉะนั้นความสวยงามของสบู่ที่เราทำมันก็จะขึ้นอยู่กับเบสคุณภาพของเบสที่เราใช้ด้วยนะคะ หวังว่าสบู่มะละกอน้ำผึ้งที่พี่แมวทำให้ดูในวันนี้ จะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ไปลองทำใช้ดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่แมวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ